เรียกได้ว่ากำลังกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ หลังพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมดารานักแสดงชื่อดังครับ ออกมาเปิดเผยครับทุกคนในการจัดคอนเสิร์ตครบรอบ สิบห้า ปีของคุณแอนอรดีนะครับ ขาดทุนไปกว่า หกล้านห้าแสนบาท ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับ เมื่อเช้านี้ครับทุกคนทางด้านพี่ท็อปสราวุธนะครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านแฟนเพจคนลุกทุ่งนะครับ พี่ตุ๊กกี้ได้ออกมาไลฟ์สดกับทุกคนพูดถึงคอนเสิร์ต สิบห้า ปีของคุณแอนอรดีครับที่จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิ ปรากฏว่าบัตรหน้างานเนี่ยขายไม่ดีครับ มีที่ว่างมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้จัดนั่นก็คือคุณนุ่นครับได้รับผลกระทบต้องแบกรับภาระหนี้ตรงนี้เอาไว้ แล้วก็ติดลบครับทุกคนในการจ่ายค่าตัวศิลปินต่างๆ รวมถึงอาจารย์นักดนตรีและสถานที่จัดงานนั่นเองนะครับ ทำให้ทางผู้จัดนะครับต้องแบกรับภาระตรงนี้เอาไว้เต็มๆเลยนะครับ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถควบคุมได้ อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าคอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดีเนี่ยจัดขึ้นในช่วงที่คนไทยกำลังแสดงความอาลัยอยู่นั่นเองครับ ทำให้แฟนคลับบางคนอาจจะเกิดความสับสนนะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วคอนเสิร์ตเนี่ยยังจะจัดขึ้นตามปกติหรือเปล่าใช่ไหมครับ แต่ทางด้านแฟนเพจ สิบห้า ปีแอนอรดีครับทุกคนก็ได้มีการออกมาประกาศว่าคอนเสิร์ตเนี่ยต้องดำเนินต่อไปนะครับ เพราะว่ามีการเตรียมงานเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนปัญหานี้นะครับหลายคนก็เลยสับสนนั่นเองครับว่าคอนเสิร์ตจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะ walk in เข้าไปซื้อบัตรอยู่ที่หน้างานใช่ไหมครับเนาะก็ถือว่าโอ้โหขาดทุนเยอะมากๆที่ว่างเนี่ยว่างถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับทั้งนี้ครับก็ขอให้เรื่องราวนี้เนาะทุกคนผ่านพ้นไปได้และที่สำคัญเลยคืออยากจะให้ไปช่วย support กันนะครับวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้มีไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดครับทุกคนกับคอนเสิร์ต สิบห้า ปีคุณแอนอรดีบัตรเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับใครที่อยากจะชมกลุ่มปิดนะครับในวันที่ เก้า นี้นะครับก็สามารถเข้าไปนะครับทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับทุกคนที่แฟนเพจนะครับ สิบห้า ปีแอนอรดีนั่นเองนะครับทุกคนหรือมีของกระแสเนาะจะทิ้งเลขบัญชีเอาไว้ตรงนี้กันแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากจะช่วย support คุณแอนแล้วก็ทางด้านผู้จัดนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันทุกคนที่ทางด้านพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
กี้สุดารัตน์นะครับได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อวานนี้ผ่านทางเพจของคอนเสิร์ต สิบห้า ปีแอนอรดีที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยหลักใหญ่ใจความที่ตุ๊กกี้ได้ออกมาโพสต์ในครั้งนี้แล้วก็ออกได้ออกมาไลฟ์ในนะครับก็คืออาจจะพูดถึงเรื่องราวของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับจากสถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งฉุกเฉินและก็ก่อให้เกิดเรื่องราวของความเสียหายกับคอนเสิร์ต สิบห้า ปีของแอนอรดีที่จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปินะครับสองรอบสองวันปรากฏว่าบัตรขายไม่ดีนะครับที่ว่างมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ผู้จัดนะครับก็คือน้องนุ่นเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือจะต้องแบกภาระหนี้กับการติดลบคอนเสิร์ตในครั้งนี้บอกตัวเลขออกมาเลยนะครับว่าหกล้านห้าที่ยังเป็นหนี้อยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ของนักดนตรีหนี้ของ ศิลปินต่างๆไม่ว่าจะเป็นโตโบเมลดานะครับหรือว่าจะเป็นหนี้ที่ต้องเอาไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ของแกรมมี่หรือใครต่อใครก็ตามแต่แล้วก็รวมทั้ง เรื่องของสถานที่ต่างๆด้วยนะครับที่จะต้องมีการบริหารจัดการกันต่อไปซึ่งหนี้ตรงนี้นะครับทางผู้จัดก็คือคุณนุ่นเนี่ยต้องแบกรับภาระนี้ไว้แบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าแฟนคลับของแอนอรดีนะครับบ้าน เอ บี นะครับหรือจะเป็นแฟนเพลงใดๆก็ตามแต่นะครับอยากให้ออกมา support ในเรื่องนี้เพราะว่าคนที่เขาจัดเนี่ยเขาก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูคอนเสิร์ตดีๆได้ดู
อืม
production ดีๆได้นั่งในแอร์เย็นๆกับคอนเสิร์ตของแอนอรดีแบบ production แบบเต็มๆแบบนี้นะครับเข้าใจครับว่ามันมีสถานการณ์ก่อนวันคอนเสิร์ตเนี่ยประมาณในค่ำของวันนั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราคงจะทราบกันเป็นอย่างดีแต่ว่าปัญหามันคือ
อืม
คนไม่ได้ซื้อบัตรก่อนล่วงหน้ากะว่าจะไปซื้อบัตรหน้างานและพอมันเกิดเรื่องราวเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาก็เลยไม่แน่ใจเอ๊ะจะไปดูไม่ดูดีเอ๊ะคอนเสิร์ตจะมีไม่มีอะไรยังไงจนสายๆของวันคอนเสิร์ตวันแรกรอบแรกเนี่ยนะครับทางแอนอรดีก็ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าคอนเสิร์ตมีไปตามปกติแต่ว่ามีการปรับเรื่องของสคริปต์โชว์ต่างๆให้เป็นไปตามสถานการณ์แล้วก็มีการงดขอร้องว่าไม่มีการไลฟ์สดนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปลงใดๆเพื่อความเหมาะสมจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ
อืม ประมาณนั้น อืม
ปลายเดือนตุลาคมกับคอนเสิร์ตสองวันที่ผ่านมานะครับแฟนๆครับอยากจะ ขอร้องตรงนี้เลยนะครับแฟนคลับของแอนอรดีที่พี่ท็อปเชื่อว่ามีปริมาณเยอะถ้าไม่ได้มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาอยากจะให้ช่วย support ครับแฟนคลับของบอยสิริชัย แฟนคลับของใจเกินร้อยพี่ท็อปว่ามีก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับรวมทั้งแฟนเพลงของรายการคนลูกทุ่งของพี่ท็อปเองอยากไปช่วยอุดหนุนครับ เห็นใจคนที่เป็นคนจัดจริงๆเงินมูลค่ากว่าหกล้านห้าที่ยังติดหนี้แม้กระทั่งแดนเซอร์และนักดนตรีที่ไปเล่นในวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำใดๆก็อยากจะอยากให้คนเดียวช่วย
โอ้โฮเยอะมาก
support กันคนละหนึ่งร้อยบาทเพื่อที่จะไปดูในกลุ่มปิดนะครับพี่ท็อปลงเบอร์บัญชีนะครับขึ้นเบอร์บัญชีเอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับติดต่อไปได้เลยเพื่อที่จะเข้ากลุ่มในครั้งนี้นะครับไปดูกันครับวันอาทิตย์ที่เก้านะครับก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเป็นคอนเสิร์ตของเทปบันทึกการแสดงสดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับเป็นรอบวันนั้นซึ่งก็สนุกมากนะครับพี่ท็อปเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปดูที่ใน hall นะครับโอ้โหมีหลายซีนหลายความประทับใจที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะซีนของที่แอนอรดีร้องเพลงกับโตศักดิ์สิทธิ์กับเปียโนตัวเดียวโอ้โหมันมันอยู่ในใจจริงๆอยากให้ทุกคนได้ไปดูและเห็นภาพเหล่านี้เหมือนกัน
อ่ะนะทุกคนก็นี่แหละ
นะเอาเป็นว่าแฟนๆนะครับ
นะฮะก็ไป support กันเนาะก็ขอบคุณข่าวจากพี่ท็อปสราวุธด้วยกันแล้วกันนะครับ ก็น่าเห็นใจอย่างที่บอกว่าจัดงานมีความเสี่ยงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือ เนาะมันก็เจอสถานการณ์แบบนี้พอดีที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ต้องฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะสำหรับแฟนคลับของคุณแอนคุณบอยนะครับก็สามารถเข้าไป support กันได้นะทุกคนเนาะตามนี้เลยนะครับจากคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ